ศรีสัตตนาคราชนครพนมนะคะ ตอนนี้ท่านพ่นน้ำอยู่ ขยายยังไงเนาะเออ นี่ไง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ใครที่ยังไม่มา ไม่เคยมาเที่ยวนครพนมเชิญได้นะคะ ตอนนี้มีชิงช้าสวรรค์ด้วยนะคะ เปิดให้บริการฟรีด้วย ไม่ไกลจากลานพญานาคเท่าไหร่นะคะ ประมาณ 5 นาทีขับรถไปนะคะ ถนนเส้นนี้เลย เลียบฝั่งแม่น้ำโขงนะคะ
Ich habe einen Freund in Südafrika, wir sind immer so immer Urlaub gemacht. Der war auch.
สวัสดีพี่นางนะคะ ไปไหนวะสันมาเที่ยวนครพนมจ้ะพี่นาง <laughs> ไม่มีเวลา ไม่มีเวลาถ่ายคลิป ไล่เอา จริงๆมีเวลาเยอะแต่ว่าขี้เกียจตัด <laughs> ไล่พอได้คลิป คิดถึงจังวะสันคิดถึงเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจะขานาที่จิโลกนะพี่นาง <laughs> พอให้ได้คลิป โอ้เห็นภูเขาไหมฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาวด้วยพี่นาง ฝั่งประเทศลาว มันร้อนหลายเป็นขี้เกียจเดินข้ามถนนไป ถ้าไปเห็นตรงนั้นจะเป็นแม่น้ำโขงก็จะงามอยู่เด้ ก็จะมีเรือให้ท่องเที่ยว เนี่ย ตรงเนี้ยทางลงเรือ พี่นางสบายดีบ่หนาวหนาวไหม
Die Türken, die gehen nicht mit. Die sind so bescheuert.
อ๋อ วันอาทิตย์เออลืมลืมเพนก็ลืม กี่โมงแล้วเนี่ย ตื่นมาทำไมแต่เช้าแท้วันอาทิตย์ไหม อีก2 เดือนได้เพนก็จะได้ไปแล้ว โอ้ยเร็วหลาย แป๊บเดียวเวลา6 เดือนนะ ตื่นตี 5สั่นโอ้ยวันอาทิตย์ตื่นมาทำอะไรล่ะ กลับไปนอน <laughs> โอ้ยมีกดหัวใจรัวๆขอบคุณนะคะ <laughs> ใครเข้ามาเนาะ ใช่เหรอ มันผิดแน่เลย 16 คน ระบบมันสงสัยจะแจ้งเตือนผิด ใครยังไม่เคยมาเที่ยวมาเที่ยวนะคะ นครพนม ตอนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ตอนเย็นๆก็จะเป็นถนนคนเดินนะคะ ตรงถนนเส้นนี้แหละ แล้วตอนนี้ก็จะมีชิงช้าสวรรค์นะคะ ขับรถจากจุดนี้ไปประมาณ 5 นาที โอ้ท่านผู้ชม 49 คนมันใช่เหรอ <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะ ไกลเกินมาสั่น ไปไม่ถึง <laughs> นั่งเครื่องมาลงมีสนามบินอยู่นะพี่นาง มาเล่นบ้านเพนวะเนาะไม่ไกลจากสกลนครเด้ จากสกลนครน่ะขับรถประมาณชั่วโมงเดียว สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้เพนถ่ายทอด สดลานพญาศรีสัตตนาคราชนะคะ ตอนเย็นก็จะมีถนนคนเดิน ตอนนี้พ่นน้ำเพนก็เลยถ่าย <laughs> ไว้ลงเป็นคลิปนะคะ ไลฟ์สดนี่ก็เขาไปตั้งโฆษณาไม่เป็นเด้พี่นาง <laughs> ลืมไปแล้ว <laughs> มันต้องเข้าไปอีกเครื่องหนึ่งเนาะมันมีเครื่องเดียวตอนนี้ เดี๋ยวลงไลฟ์สดค่อยไปไอ้นี่ โอ้ยน้ำพุ่งแรง
Oh, baby.
<laughs> ดูหมาน้อย ตะกี้ฝรั่งเดินผ่าน ทักหมาน้อย อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างรถเข็น โคราชยังไม่ได้เที่ยวเลยว่าสันอุ้ย มาก็อยู่แต่บ้านเด้ขอบคุณที่กดไลค์ให้นะคะ ตอนนี้ครบ5 นาทีแล้วต้องขออนุญาตลงแล้วเด้อ <laughs> จะ5 นาทีแล้วเด้อผิดกฎ <laughs> เข้าไปตรงตั้งค่าอ๋อนี่เด้เข้าไปตรงตั้งค่าแล้วก็อะไรอ่ะ มันมีแต่แชทอัตโนมัติ อนุญาตชุมชนแล้วมีอะไรอีกพี่นาง มันไม่มี มันมีเห็น ตั้งค่ามินมีแชทอัตโนมัติ การดูแลชุมชน อะไรเนี่ย มีแต่ตัวกรองแชท เดี๋ยวค่อยไปอ่านก่อน เปิดสร้างรายได้ เข้าไปตรงตั้งค่า มันไม่มีเปิดสร้างรายได้เด้ตรงตั้งค่า โอเค ทุกคน โอ้ย6 นาทีแล้ว เดี๋ยวผิดกฎ7 นาทีแล้วโอ้ย <chuckles> ลงแล้วเด้อค่ะเด้อ <chuckles> ขอบคุณพี่นางนะคะ ขอบคุณทุกๆคน ขึ้นตั้ง30 กว่าคนตะกี้น่ะ33 คน โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคน